เริ่มจากท่านแรกนะครับคุณนิราไมชัยวัชชัยวรนนานะครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับท่านต่อมาครับคุณรณชัยอิ่มคงครับเชิญครับเชิญครับคุณนิราไยตรงนั้นเลยนะฮะสวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตเกริ่นนิดหนึ่งนะครับคุณนิราไมเนี่ยเป็นผู้ที่มีปัญหาเรื่องของกระเพาะอาหารเป็นแผลในกระเพาะอาหารใช่ไหมครับแล้วก็ เคยมาพูดคุยกับเราแล้วเมื่อปี2,552นะครับอตอนนั้นตอนนั้นอาการเป็นยังไงครับตั้งแต่แรกก่อนที่จะเริ่มทานใช่ไหมคะก็คือจริงๆแล้วอะค่ะก็คือเป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วก็คือเป็นโรคเลือรังอะคะ่ะซึ่งเป็นมานานตั้งแต่สมัยเรียนอาจจะประมาณ10ปีมาแล้วอะค่ะทราบไหมว่าสาเหตุที่เป็นโรคกระเพาะเพราะอะไรเอ,อ่ย อ่าเป็นภาวะเครียดอะค่ะก็คืออาจจะเป็นภาะว่าทานกาแฟด้วยแล้วก็มีการอ่านหนังสือหรือว่าเครียดจากการเรียนอะไรเงี้ยด้วยค่ะเรียนเกี่ยวกับอะไรครับอ๋อเรียนคณะเภสัชค่ะอ๋อเป็นลูกศิษย์อาจารย์อัมพายไหมฮะแสดงว่าคุณครูดุใช่ไมฮะไม่ดุค่ะใจดีค่ะอ้าวแล้วเครียดทําไมล่ะฮะก็บางทีมันต้องอ่านหนังสืออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีการสอบใช่ค่ะอ๋อตั้งใจเรียนนะครับเครียดดื่มกาแฟทานอาหารไม่เป็นเวลา อาการมันรุนแรงถึงขั้นไหนฮะรุนแรงถึงต้องเข้าโรงพยาบาลก็มีเพราะว่าปวดมากไงคะเวลาเรานอนอะไรเงี้ยก็ต้องสะดุ้งตื่นค่ะแล้วก็ตอนนั้นก็คือมีการจุกแน่นมากจนทนอาการไม่ไหวนะคะแล้วก็ต้องไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลค่ะคเพื่อรับการฉีดยาเพราะว่ารับประทานยารักษาโรคแล้วมันก็ยังไม่ทุเลาลงนะคะอืมก็คือได้แต่ประคองไปเรื่อยๆหมอก็ไม่ได้บอกว่าจะหายหรือไม่หายด้วยใช่ไหมฮะ จริงๆร,รู้อยู่แล้วเขาว่ามันไม่หายขาดมันอยู่ที่พฤติกรรมการปฏิบัติตัวด้วยอะค่ะครับ,รบแล้วทํายังไงล่ะครับถึงตัดสินใจว่าอ่ะในเมื่อทานยายังไงมันก็ไม่หายขาดอยากจะเป็นคนปกติกับเขาไม่อยากมีอาการที่จะต้องนอนสะดุ้งตืง่นกลางคืนเพิ่น เจออาจารย์แล้วก็ปรึกษากอาจารย์นะคะแล้วก็ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่อาจารย์ทําวิจัยอยู่อะคะ่ะก็คือเกี่ยวกับโรคกระเพาะค่ะก็มาร่วมเป็นอาสา,าสมัครให้อาจารย์แล้วก็ร่วมทานผลิตภัณฑ์นะคะที่เป็นบีมแคปซูลนะคะครับก็คืออาจารย์น้ำไพเองก็เป็นหนึ่งในคณะนักวิจัยก็คือโอเปอเรชั่นบีมของเรานะครับที่จะต้องมีผู้ที่เข้าร่วมโครงการในการที่จะทดสอบนะครับแล้วก็ ดูซิว่าปฏิกิริยาของสิ่งที่เราให้แต่ละคนรับประทานเข้าไปนะั้นมีผลอย่างไรกันบ้างตอนเข้าร่วมโครงการนั้นอาจารย์ให้ให้ทํำยังไงบ้างฮะก็คือให้ตัวผลิตภัณฑ์นะคะให้กลับไปที่บ้านใช่ไหมคะแล้วก็รบับประทานแล้วก็จะมีเป็นลักษณะของการทําแบบสอบถามะคะ่ะถึงอาการที่เกิดขึ้นหลังจากรับประทานผลิตภัณฑ์ตัวนั้นนะคะคเดี๋ยวขออนุญ,ญาตวกกลับไปที่อาจารย์นภัยนิดนึงนะครับตอนนั้นอาการของคุณนิราใหม่เป็นยังไงบ้างครับ ก็คือเขาปวดท้องมากอะฮะตอนที่เข้ามาปรึกษาก็หน้าซิดเลยแล้วก็ทํางานไม่ได้คือเขาเป็นเพศัชกรประจําร้านที่อาจารย์ก็ดูแลอยู่อแล้วก็เขาทํางานไม่ได้เพราะปวดท้องมากแล้วก็พอดีมีโครงการอันนี้ก็เลยถามเขาว่าจะเข้าร่วมไหมซึ่งเราก็มีใบที่ยอมเข้าร่วมอะไรเนี่ยใบเสนอรับก็มีมีคำถามต่างๆซึ่งให้ตอบเป็นอาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์ไปว่าผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ เป็นยังไงผ่านไปถึงอาทิตย์ที่สองเป็นยังไงอตอนนั้นให้ทานอยู่สี่อาทิตย์นะฮะวันละสองเม็ดก่อนนอนครับพฤติกรรมการรับประทานเปลี่ยนไปไหมครับหลังจากที่เข้าร่วมโครงการหมายถึงว่าได้ปรับพฤติกรรมการทานอาหารหรืออะไรไหมก็คือจริงๆแล้วค่ะทุกอย่างมันต้องใช้หลายๆปัจจัยร่วมกันก็คือต้องปรับด้วยค่ะก็ต้องปรับด้วยนะครับหลังจากผลการทดลองแล้วส่วนตัวผมเชื่อว่าผลเนี่ยอาจารย์คงได้ละ นะครับแต่เดี๋ยวให้อาจารย์อธิบายผลตอนหลังแต่ว่าคุณนีรละใหม่ผลครับตัวเองเป็นยังไง้างรครับผลที่ได้รับก็คือหลังจากคือช่วงนั้นอะช่วงก่อนที่จะทานก็คือมีอาการอยู่ใช่ไหมคะครพอทานไปแล้วก็คือประมาณวันที่3ามอะค่ะอาการที่เป็นนะคะจุกแน่นอะไรเงี้ยก็ดีขึ้นอาการปวดท้องกระเพาะหรือว่าเวลานอนแล้วสะดุ้งตื่นหรืออะไรเงี้ยค่ะก็จะทุเลาลงด้วยนะคะไม่ได้เอาใจอาจารย์ใช่ไหมฮะไม่ได้เอาใจคะ่ะนี่จริงๆส่วนตัวเลยนะฮะอันนี้ส่วนตัวอันนี้ต้ด้วยจรรยาบรณของตัวเองด้วยนะฮะเพราะเป็นเภส อาจารย์ครับหลังจากโครงการที่ทดลองในเรื่องของการให้ผู้ป่วยที่เป็นแผลในกระเพาะอาหารรับประทานบิมมันเข้าไปทำอะไรครับ,รบสำหรับบิมนี้ก็จะมี GM1 ที่ช่วยลดการอักเสบนะคะเพราะฉะนั้นอาการอักเสบอะไรต่างๆก็จะลดลงครับแล้วอีกอย่างหนึ่ง GM1 นี้ก็มีฤทธิ์ที่ฆ่าเชื้อแบคทีเรียด้วย ทีนี้แผลกระเพาะอาหารเรื้อรังเนี่ยส่วนใหญ่จะมีเชื้อแบคทีเรียรที่เราเรียกว่าเฮลิโคแบคเตอร์ไพโรไลนะคะก็เข้าใจว่าอันนี้ g ีเก็ไปจัดการด้วยนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการลดการอักเสบของมันเนี่ยมันจะผ่านมาทางอินเตอร์ลิวคินวันนั่นก็คือเชื้อเนี่ยมันจะปล่อยท็อกซิน แล้วท็อกซินตัวเนี้ยไปกระตุ้นให้เกิดการหลั่งของอินเตอร์ลวคิน1ที่จะทําให้เกิดการอักเสบแบบเรื้อรังไปเรื่อยๆ <c oughs> ซึ่งพวกนี้ลดลงอาการต่างๆมันก็ลดลงได้ส่วนตัวของคุณนิรมัยเองก็คือหลังจากเข้าโครงการแล้วตอนนี้ยังรับประทานต่อเนื่องไหมครับ ค่ะยังรับประทานต่อเนื่องอยู่แต่ว่าก็คือจะลดปริมาณในการรับประทานลงอะค่ะจากเดิมจะรับประทาน2แคปซูลก่อนนอนใช่ไหมคะคก็จะลดลงเหลือ1แคปซูลก่อนนอนแล้วก็ใช้วิธีของการปรับตัวค่ะหรือพฤติกรรมในการทับประทานอาหารอะไรเงี้ยด้วยเลยอย่างร่วมด้วยซึ่งถ้ามีภาวะเครียดบ้างก็เพิ่มเป็น2แคปซูลก่อนนอนนะคะภาวะเครียดหมายถึงว่าตัวเองส่วนตัวจะรู้เลยใช่ค่ะมันจะมีอาการอะไรตามมาฮะก็คือจะมีการจุกแน่นขึ้นมาค่ะแล้วก็ บางทีก็คืออาจจะมีขึ้นไส้อาเจียนเนี่ยค่ะแล้วแต่ช่วงก็คือแล้วแต่ช่วงว่าเกิดภาวะเครียดมากแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะแสดงว่ายังมีไปพบแพทย์อยู่ไปพบแพทย์เข้าโรงพยาบาลน,นี้ไม่มีแล้วค่ะไม่มีแล้วแต่ว่ายังมีอาการเหล่านี้อยู่ซึ่งพอรับประทานพอมีอาการที่จะแบบร,รู้ตัวว่าเหมือนกำลังจะเครียดจะมีอาการจุกแน่นขึ้นมาก็จะรับประทานลง ค่ะก็คือจะเพิ่มเพิ่มปริมาณในการรับประทานลงก็คือจํานวนครั้งในการเป็นมันลดลงอยู่แล้วอะค่ะครับ<ะ>ถ้าอย่างอาการอย่างนี้นี่ถือว่ายังหายไม่ขาดหรือเปล่าอาจารย์หรือว่าคืออันนี้มันขึ้นอยู่กับสภาวะของร่างกายนะคะคว่าเราจะหายขาดหรือไม่หายขาดอย่างนี้เขาทํางานมันก็มีความกดดนันเรื่องยอดเรื่องเป้า <c oughs> เรื่องทา r g e t ็ตอะไรอย่างเงี้ย <c oughs> ใช่ไหมฮะถ้าไม่ถึงมันก็มี สิ่งที่จะตามมาว่าทําไมมันถึงไม่ถึงอะไรนี่มันก็จะเกิดความเครียดแล้วเขาก็จะต้องเขียนแผนงานว่าโอเคนะยอดคุณตกคุณจะต้องทํายังไงต่อไปอ,อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือความกดดันที่ที่ก่อให้เกิดความเครียดครับซึ่งถ้าเครียดอย่างเงี้ยมันก็แน่แล้วมันจะต้องมีอาการนะะก็ตรงกับที่คุณหมอบอกตอนแรกว่ารักษายัางไงก็ไม่หายใช่ไหมฮะแต่เราควบคุมได้แต่ควบคุมได้นะครับซึ่งโดยทุกวันนี้แล้วถือว่าปกติละ ว่าดีขึ้นแล้วก็คุณภาพชีวิตค่อนข้างดีขึ้นแล้วกันคุณภาพชีวิตดีขึ้นนะครับต้องบอกว่าสวยขึ้นจนผมจําไม่ได้นะฮะพอบอกออกมาตั้งแต่ปีห้าสองเจอกันตอนนั้นกับตอนนี้นี่คนละเรื่องเลยอาจารย์ครับอาจารย์พิเชษพอจะบอกได้ไหมครับว่าผลข้างเคียงกับคุณนิลหมยมีอะไรบ้างคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์เนี้ยครับผิวจะสวยขึ้น,นในอาทิตย์แรกเลยจะสัมผัสได้ถึงประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ของเราในการยกระดับคุณภาพของผิวนะครับทีนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าเมื่อกี้ทำถามเมื่อไรนะฮะเลยลืมเลยแหมกำลังจะบอกว่ามีผลข้างเคียงอย่าง,อ,างอื่นด้วยไหมครับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับสำหรับท่านที่เพิ่งจะเข้ามาก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากสารที่เรานำมาจากพืชห้าชนิดก็คือมังคุดตัวเหลืองงาำํำฝรั่งแล้วก็บบบกนะครับแล้วเราก็สกัดมันออกมาในลักษณะที่เอาแต่ยอด ของสรรพคุณของผลิตภัณฑ์มาแล้วก็ผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพเสริมประสิทธิภาพหมายความว่า1นบวกหนึ่งไม่ใช่2องหนึ่งบวกหนึ่งกลายเป็น 4, 4ี่สี่บวกสไม่ใช่แปดสี่บวกสกลายเป็นสิบหกล,ลักษณะการเสริมประสิทธิภาพอย่างนี้หลายหลายครั้งเราก็ได้สรรพคุณที่มันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆในสุดเราก็ได้สุดยอดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเมื่อกี้อาจารย์น้ำไผยพูดถึงอินเตอร์ลูคินวันอินเตอร์ลูคินวันเนี่ยมันลดลงไป จากการใช้แคปซูลนี้เพราะว่าจากการที่เราให้ผู้บริโภคใช้แคปซูลสี่แคปซูลต่อวันแล้วก็เป็นเวลา15วันแล้วก็เจาะไม่เลือดขาวออกมาเราก็พบว่ามันมีปริมาณของ th1 t helper cell 1ครับเป็นไม่เลือดขาวชนิดหนึ่งนะฮะที่ชนิดที่สามารถทําให้ร่างกายจัดการกับสิ่งแปลกปลอม้าสู่ร่างกายได้ดีขึ้นม,มีปริมาณมากขึ้นนะปริมาณมากขึ้นและ th1 ตัวเนี้ย ในหลักของการภูมิคุ้มภูมิกุม้มการพยาก็คือว่ามันจะไปกดปฏิกิริยาของ T S รับคือ T cell helper ตัวที่2ซึ่งเป็นตัวที่ทำให้เกิดอาการอักเสบในหลักอันเน็ตเฉพา<อ>ะเพราะฉะนั้นเมื่อมี T S หนึ่งเพิ่มขึ้นมันก็ไปกด T <S, S 2อาการอักเสบนั้นก็กลดลงบวกกับการความสามารถในการจัดการกับแบคทีเรียของ g M 1ซึ่งเมื่อได้รับการสัมผัสเมื่อมีการสัมผัสกับเชื้อ เมื่อกลับกับเจียมวันนะครับ,รบแล้วประการที่2ที่เรามักจะลืมไปเสมอก็คือว่าจากการที่ที1มันเพิ่มขึ้นตรงนี้มันก็เพิ่มความสามารถของเม่เลือดขาวที่จะจัดการกับเชื้อ h p y l o r i ซึ่งไปกาะกินผนังลำไส้อยู่ด้วยนะครับ,รบด้วยเหตุผลประการทั้งปวงนี่ยนะครับก็เลยทำให้อาการเนี้ยดีขึ้นโดยไม่มีผลข้างเคียงใดๆครับต่อมาคุณ